สวัสดีค่ะ วันนี้ อ้ออยู่ที่วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ประเทศเบลเยียมนะคะ วันนี้ก็มา ทำบุญถวายภัตตาหารเพลแล้วก็ ล้างจาน เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็จะมารับบุญทำยาฆ่าหญ้าจากธรรมชาติ เอาสูตรจากธรรมชาติ แล้วก็ พอเสร็จนี้แล้วก็จะไปช่วยพี่ทิพย์ถอนหญ้า ค่ะ เดี๋ยวเรา
อาทิตย์นี้แดดกำลังดีเนาะ
อาทิตย์นี้แดดทั้งอาทิตย์เลยค่ะ
ถ้าไม่ทำอาทิตย์นี้ก็คือแดดก็คือฝนตกเลยใช่ไหม
ก็ใช่ค่ะ
นี่หญ้าก็คืออยู่ตามขอบแบบนี้
อยู่ตามขอบนี้เรา
ขอบปูน
ค่ะ
นี่ ก่อนจะไปทำก็ดูองุ่นก่อน
เอา
นี่ องุ่นดกไหมอ้อว่า
ดอกมีทุกช่อเลยค่ะ
เห็นไหมไปดูดอกไม้นี่ก่อนดอกไม้นี่สวยมากเลย เฮ้ยก่อนไปดูนี่ก่อนนี่ ผักสวนครัว สักผักสวนครัว รั้วกินได้เห็นไหม
โอ้โห
ผักอะไรที่อ้อเก็บไป อาทิตย์นั้นอะ
ใบชะพู
ไม้ใบบัวบกใบบัวบกเห็นไหม
อันนี้ใบ
อันนั้นใบอะไรบ้านเราอ่ะ
ผักแพรวผักแพรว
ผักแพรวไอ้ดูดอกไม้
ก็ใบบัวบก ก็อันนี้
ดูดอกไม้ดอกไม้นี่คือหลังวัดเนาะ
เจ้าค่ะ
หลังวัด
อันนี้เป็น ดอกไม้ด้านหลังวัด
ดอกอะไร
ไม่ทราบค่ะ
พุ่มใหญ่มากเลยเนาะ
ค่ะ
นี่
เจ้าว่าเขาหนักมากเลย
แล้วขยับมา ใกล้ๆหน่อยสินั่นแหละสวยวะ จะถ่ายดูว่ามันสวยไหม สวยนะนี่ หอมไหม หอมไหม
มีกลิ่นอ่อนๆค่ะ
อ๋อมีกลิ่นอ่อนๆ
กลิ่นอ่อนๆโอเคหอมดี
นี่ ไปดูเมเบิลนี่เมเบิลกำลังจะออก นี่ต้นเมเบิลเนาะ
เจ้าค่ะ
นั่นก็ต้นเมเบิลถ้าฤดูหนาวมันจะออกสวยมากเลย
ค่ะ
แต่อันนี้เมเบิลอันนี้มันออกก่อนเพื่อนเลย มันแดงกว่าเพื่อนอะไรนี่
อันนี้แดง แดงก่อนเพื่อนเลย
เฮ้ยแสดงว่าใกล้จะถึงหน้าหนาวแล้วใช่ไหมเพราะว่าดอกนี้ออกแล้วนี่ นี่ดอกนี้นี่ มันออกหน้าหนาวไม่ใช่เหรอ
หลวงพี่ระวังหนามนะคะ
นี่ หน้าหนาวนี่ มันจะออกหน้าหนาวใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แสดงว่ามันเริ่มออกแล้วนี่อุ้ยดอกใหญ่มากเลยนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ นั่นดอกอะไรสีเหลือง
แต่ว่ามีกลิ่นหอมด้วยค่ะ
ๆนะ
กลิ่น
โอ้
อย่าไปดมอย่าเพิ่งต่อยจมูก <laughs>
มันมีผึ้งด้วย นี่คือตรงนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
นี่ดอกนี้นี่เมเบิลนี่ก็สวยนะสีมันแดงแป๊ดเลยนี่ นี่ปลายมันนะ ปลายมัน แดงมากเลย
นะคะ
สวย เราก็จะอ้อมไปทำสูตรเลย สูตรมีอะไรบ้าง ค่อยไปว่ากัน
มี น้ำส้มสายชู
เอามีอะไรบ้างคร่าวๆหน่อยสิ
น้ำส้มสายชูมีเกลือ
เกลืออะไร
เกลือเม็ด
เกลือเม็ดเกลือล้างจาน
ใหญ่เกลือ
แล้วก็ น้ำยาล้างจานเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มาดูสูตรวิธีการทำยาฆ่าหญ้าโดย ธรรมชาตินะคะ ก็จะใช้งบประมาณนิดนึงเพราะว่าปกติที่นี่เขาจะใช้แก๊สในการฆ่าหญ้าแต่ว่าเราไม่มีแก๊ส เราก็เลยจำเป็นต้อง ใช้งบประมาณนิดนึงในการ
แล้วก็ยาฆ่าหญ้าที่นี่เขาก็
ยาฆ่าหญ้าไม่มีขายที่เนี่ยเราก็ต้องทำเองในธรรมชาตินะคะ
ไม่มีขายเนาะ สูตรมีอะไรบ้าง
ส่วนผสมก็จะมีน้ำส้มสายชู มีน้ำยาล้างจานแล้วก็มีเกลือเม็ดใหญ่
เกลือล้างจานเนาะ
ก้อนใหญ่
ตอนแรกเราก็จะละลายเกลือก่อนเนาะ
ใส่อันนี้ก่อน
ใส่น้ำส้มสายชู
ใส่หมด
มันเปิดฝาได้ไหม หมุนได้ปะ
น่าจะไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
แข็งมาก
โอเค
แข็งมาก
น้ำส้มสายชูไปก่อน นี่นะ
อุ้ยทำไมเป็นสีนั้นอ่ะ
ก็มันอาจจะน้ำส้ม สายชูเก่าแล้ว นานละมันก็เลยเป็นสีแบบนั้น นี่ ก็ตามร่องหินร่องอะไรตรงนั้นนะตามถนนมันก็จะมีหญ้าขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
มันถอนมันก็ลำบาก
ตามซอกหิน
ยากเราก็เลยใช้แบบนี้เอา
หลังจากใส่น้ำส้มสายชูเสร็จนะคะเราก็จะมาใส่เกลือเม็ดใหญ่ ผสมกันนะคะ ยาฆ่าหญ้าธรรมชาติ
เกลือมันจะละลายช้าหน่อยเราละลายเกลือก่อนดีกว่า
เอาอะไรคน
ใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ละลายเกลือ แล้วเราใส่นี้เราคนมันก็จะเกิดฟองใช่ไหมเราละลายเกลือในน้ำส้มสายชูก่อนเราค่อยใส่น้ำยาล้างจานทีหลัง
เอา ที่เราลืมเอาช้อนเอา
เอาไม้มา หาไม้มาน้องก็หาไม้มา
ลืมช้อน นะ
นี่
นี่ธรรมชาติสุดๆ
และธรรมชาติ <laughs>
ของพี่ไม้อันนี้ก็ได้
ไม้อะไรก็ได้หาตรงนั้นแหละ แล้วก็ดูแอปเปิลนิดนึง แอปเปิล
หรือว่าหนูไปหาในครัวใหม่
คนเลยคนเลย
กลัว
นั่นแหละ
มันเปื้อน
ธรรมชาติ เราก็จะคนให้เกลือมันละลายเกลือมันเป็นเกลือเครื่องล้างจานเนาะมันละลายช้าหน่อยเนาะ
ค่ะ เกลือเม็ดใหญ่
สูตรนี้รับรองตาย 1,000,000%
โอ้
<laughs> เพราะว่าเคยทำมาแล้วใช่ไหม
ยาฆ่าหญ้า
อะไรพี่ ก็ตรงถนนน่ะเห็นพี่เห็นข้างๆไหม ข้างๆอ่ะข้างๆอ่ะ นั่นแหละ เห็นไหมนานไหมกว่าจะละลาย
มันมีกลิ่น
มันเป็นก้อนไง มันเป็นก้อนมันก็ละลายช้าหน่อย เดี๋ยวน้องอ้อฉีดวันนี้พรุ่งนี้มาดูได้เลยรับรอง มันแบบแทบละลายเลยแหละ
พรุ่งนี้ ตายเรียบ
เพราะว่า3 วันนี้แดดจะออก มันจะต้นมันจะละลายไปเลย มันรุนแรงมาก <laughs> รุนแรงมาก ใจกล้ามา <laughs>
ไม่ใส่รองเท้าเหรอลูก
ไม่เป็นไร ทำยาฆ่าหญ้าใจกล้า ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าหญ้า มันจะมี น้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือแล้วก็นี่3 อย่าง เราจะเอาไปฆ่าหญ้าที่ ถนนกัน ละลายไหม <laughs>
อยากเห็นอ่ะดู
อยากเห็น <laughs> ตอนนี้เอาเกลือละลายกับ น้ำส้ม
น่าเดี๋ยวก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
พึ่ง อะไรมาถึงเลย โอ้โห
<laughs>
คนอ่ะคนอย่างเงี้ย
คน
กวนอ่ะ
จะกล้าเก่งภาษาใช่ไหมเก่งภาษาที่นี่
จริง
โอ
เขาเรียน้เกิดที่นี่
ต้องสอนน้องด้วย
ไป
จะได้คุยภาษาที่นี่เก่งๆ
แดดร้อนมากเลย เกลือมันไม่ละลาย
ไหนให้ดูละลายหรือยัง
มันมีกลิ่น สายชู
นั่นแหละ รับรองหญ้านี่ละลาย เกือบละลายหมดยังใช้เวลาประมาณกี่นาที
มันไม่ละลาย
อ๋อก็คงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเนาะ มันถึงจะละลายหมด นี่ บุคคลผู้ฆ่าหญ้า
โอ้โห
<laughs> ผู้ฆ่าหญ้า <laughs> อยู่เลยเด็กๆก็เล่นกันตรงนั้น
เด็กๆอยากอันนั้นอยากมาคนอันเนี้ย คนไม่ได้
งงเลย เออมันทำไม
ไม่ไปไหนเลยอะ
มันไปไหนเลย อยู่กับใจกล้าเลย <laughs> เออจับผีเสื้อได้เฉย
<laughs>
เออสุดยอด <laughs> ลงละโดดลงละ <laughs> นี่ <laughs> โอเค
หลังจากที่เราผสม3อย่างเสร็จแล้วเราไปฉีดหญ้ากัน
ไป
ป่ะ
ตรง
บริเวณทางเดินนะคะ
ทางถนน
มันจะมีหญ้าขึ้น
นี่ไงแล้วเราจะมาดูผลกันว่าหญ้ามันจะตายนี่น้องอ้อนี่ แล้วนี่
โอ้
เอาปั๊ม
เริ่มจากตรงไหน
เริ่มจากข้างหน้าเลยก็ได้
เริ่มจากนู่นนะ พี่เจี๊ยบมาแล้ว พี่เจี๊ยบ
ปั๊มเลย ปั๊มก่อน
น้องพี่ต้องบอกนะ ไม่เห็นออกอ่ะ
แล้วก็กดฉีด
กดตรงไหนคะ
กดนั่นแหละ
โอ้ไม่ออกเลย ไม่สักไม่สัก โอ้หนูว่างานไม่สำเร็จหนูมีแต่คนอยากฉีดตรงนี้ก่อน
ปรับหัวเล็กอีกนิดนึง เพราะว่าเนี่ยมันจะกระจายเกินไป
พอไหมคะ
มันให้มันจุดแบบนี้ก็ได้ไป
ฉีดหญ้า ไม่
ตายแน่นอนพรุ่งนี้มาดูกัน
<laughs>
พรุ่งนี้มาดู
สูตร ธรรมชาติ น้ำส้มสายชู เกลือแล้วก็น้ำยาล้างจาน3 อย่าง
รับรองไม่ถึงตอนเย็นนี่สลดแน่ มันจะเหี่ยวเลยทันทีเลย
โอ้
เอาจริง
พรุ่งนี้หนูจะมาดูนะ
พรุ่งนี้มาดู
มานั่งรถไฟมาไม่มีใครมาส่ง
เดี๋ยวอย่าให้เขาเข้าใกล้นะอันตราย
ไม่ทราบไม่ทราบไปนะพี่เอ๋พี่เอ๋อยู่เนี่ย
หมดไหมแค่นี้น่าจะหมดอยู่เนาะ หมายถึงว่าน่าจะฉีดหมดอยู่นี่ ตรงนี้ นู่นอยู่ข้าง
ถอนหญ้าค่ะ นี่ซะไปกับพี่เอ
รับรองตรงนี้จะเกลี้ยงไปเลยตรงนี้ ยาวไปเลย หญ้าตายเกลี้ยง ไม่เหลือหรอโดยฝีมือน้องอ้อ
<laughs> ตายเรียบ <laughs> มะเขือเทศก็ตาย
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว ฉีดมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
ถ้าเราปั๊มมันจะแรงดี
หมดแล้วไป เดี๋ยวค่อยว่ากัน
พรุ่งนี้ทำ
วันนี้ก็เอาแค่แบบ ลองดูก่อน <laughs> หลังจากช่วยงานวัดเสร็จ ฆ่าหญ้าเสร็จเก็บแอปเปิลเสร็จวันนี้ก็จะเก็บผักครับ ไปผัด ผักปลอดสาร
ต้องขอขอบคุณคนปลูก <laughs> ขอให้พี่จันได้บุญเยอะๆนะคะ
<laughs> พี่จันใช่ไหม
ให้หนูได้กิน
อ่อนๆเลย เมื่อกี้ก็เพิ่งเก็บไปให้วัดเนเธอร์แลนด์ แต่ว่ายังเหลือเยอะเลย หลายแปลงเลย
ที่วันบอก
หลายแปลงอ่ะ เดี๋ยวเก็บไปถวายวัดเนเธอร์แลนด์แล้ว
เจี๊ยบ
เดี๋ยวก่อนตอนกลับเดี๋ยวจะถามเอา พี่ฟ้าด้วย
พี่ฟ้าไปไหน
ฟ้าอยู่ตรงนู้น ถอนฟุตบาทอยู่ เลาะฟุตบาท กุหลาบต้นนี้ตัดไหมคุณเจี๊ยบ
อ๋อ
ต้องเล็มอ่ะ
เล็มเหรออ๋อโอเค
เล็มอ่ะ
ตัดแต่งใช่ไหม
ตัดแต่ง
อ๋อ
ไม่ได้ตัดทิ้ง
ลาดน่ารักยัง
มันคาดได้เนี่ยดึง มันจะคุยหญ้าได้
มันคลาด อ่ะ ต้องเอาอันใหญ่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ประเทศเบลเยียมนะคะ วันนี้เราก็จะมาติดตามผลงานที่เราได้ทำยาฆ่าหญ้าสูตรธรรมชาติจากเมื่อวานก็จะมี 3 อย่างนะคะ มีเกลือ มีน้ำยาล้างจาน แล้วก็น้ำส้มสายชู 3 อย่างผสมรวมกัน แล้วก็ เอามาฉีดเมื่อวานได้ฉีดแล้ว วันนี้เรามาดูผลงานนะคะ ว่ายามันตายไหม ดูนะคะ โอ้เนี่ยตามทางเดินเนี่ยฉีดเมื่อวานนะคะ เนี่ยได้ผล 100% เลยค่ะ ใครจะเอาไปทำตามก็ได้นะคะ เป็นสูตร ธรรมชาติไม่มีสารเคมี
ดูใกล้ๆสิมันตายจริงไหม ลองนั่งดูสิ ลองเอามือจับดูสิมันตายจริงไหม
โอ้เหี่ยวเลยอะ แต่มันจะถอน
เมื่อวานนี้
เหี่ยวเลย
มันเห็นผลเร็วไหมเมื่อวานนี้ฉีดประมาณครึ่งชั่วโมงก็เห็นผลแล้วใช่ไหม
รู้สึกว่ามันเฉาแล้วก็
มันย่อยไปเลย ยุ่ยไปเลย แสดงว่าสูตรนี้
ใช้ได้ผล
ใช้ได้ผลตายแน่นอนนุ่น เรียบเป็นทางยาวเลย นี่เลย เดี๋ยววันนี้น้องอ้อก็จะมา ฉีดที่เหลืออีกในเมื่อมันพิสูจน์แล้วว่ามันใช้ได้เนาะ
ค่ะเราก็ทำเพิ่มอีก
อ้อก็จะมาฉีดที่เหลือโดย แฟนอ้อก็บริจาคน้ำส้มอะไรน้ำส้มสายชูมา4 ขวด เขาไปซื้อมาให้เราก็จะ ทำถนนของเราให้มันสะอาดเนาะนี่ เห็นผลแล้ว 1,000,000% เริ่มใหม่เลยไป
ค่ะ